สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเราจะมา เรียนเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนตัมกันนะคะ มาดูความหมายกันก่อนนะคะว่าโมเมนตัมคืออะไรนะคะ โมเมนตัมนะคะก็คือ ผลคูณ ระหว่าง มวล กับความเร็วค่ะ สมมุติเรามีถุงทรายนะคะ1ถุง สูงจากพื้น h นะคะ ถ้าเรามีถุงทราย2ถุง นะคะสูง จากพื้น h เหมือนกัน เราก็จะได้ว่าถุงทราย2ถุงเนี่ยจะมีโมเมนตัมที่มากกว่านะคะ ซึ่งปริมาณโมเมนตัมเนี่ยครูให้แทนสัญลักษณ์ด้วยตัว P นะคะ คูณเป็นผลคูณระหว่างมวล m นะคะคูณกับ v เพราะฉะนั้น P ก็เลยเท่ากับ mv โดยที่ P ก็คือโมเมนตัม มีหน่วยเป็นกิโลกรัม เมตรต่อวินาที m ก็คือมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วน v ก็คือความเร็วนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที แต่ถ้าครูเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนเป็น โยนรูปไข่เนี่ยนะคะ สูงจากพื้น h นะคะส่วนอีกอันนึงสูงจากพื้นมากกว่านะคะ เป็น 2h อย่างนี้ เราก็จะได้ว่า ถ้าลูกไข่สูงจากพื้น h เนี่ยนะคะเขาจะใช้เวลาที่ในการตกเนี่ย น้อยกว่า ถ้าสูงจากพื้น 2h เนี่ยจะใช้เวลาในการตกมากกว่า ซึ่งเวลาในการตกเนี่ยก็จะมีผลต่อความเร็วปลาย ถ้าใช้เวลามากความเร็วปลายก็จะมากนะคะก็ส่งผลทำให้โมเมนตัมเนี่ยมีค่ามากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นปริมาณโมเมนตัมก็มีค่าขึ้นอยู่กับ2ตัวด้วยกันก็คือมวลกับความเร็วนะคะ ทีนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมบ้าง การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะคะก็คือ ปริมาณโมเมนตัมที่ เปลี่ยนไปนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการดล เราจะใช้สัญลักษณ์การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมด้วยเดลต้า P นะคะหาได้ค่าจากเอา mv นะคะลบด้วย mu
นาที
MV ก็คือโมเมนตัมปลายนะคะ MU ก็คือโมเมนตัมตอนต้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการ เคลื่อนที่ สมมติตอนต้นเรามีความเร็วเท่ากับ 5 แล้วเราออกแรงผลักมากขึ้นนะคะ ความเร็วกลายเป็น 10 แบบเนี้ย เราก็จะได้ว่าเดลต้า P เนี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับนักเรียนนำ m นะคะ เอา v ปลายลบด้วย v ต้น ก็จะได้ m นะคะ v ก็คือ 10 ลบ 5 นะคะ ก็เลยเหลือ 5 ก็กลายเป็น 5m นะคะ แบบนี้ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะคะ มาดูอีกหนึ่งคำนะก็คือคำว่าอัตรา การเปลี่ยนแปลง โมเมนตัม อัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยนะคะ เราจะดูเป็นช่วงระยะเวลานะคะ เราแทนด้วยสัญลักษณ์เดลต้า P ส่วนด้วย T เราก็จะได้ว่า mv ลบด้วย mu หารด้วย t เรียนดูตัวแปรนะคะ ดึงตัวร่วม m ออกมา ก็จะได้ v ลบ u ส่วนด้วย t ซึ่งเจ้าพจน์ v ลบ u ส่วนด้วย t คุ้นๆไหมคะ ก็คือปริมาณของความเร่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยก็คือ ma หรือ ma ก็คือตัวแปร f นั่นเอง เราก็จะได้ว่าเดลต้า p ก็คือเท่ากับ เดลต้า p ส่วน t เท่ากับ f นั่นเอง ถ้าเราอยากหาการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะคะ เราก็สามารถหาได้โดยใช้ f คูณด้วย t อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะในการหาการดลนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนั่นเองลองมาดูตัวอย่างนะคะของโมเมนตัมกัน ตัวอย่างที่ 1 ลูกปืน มวล 0.02 กิโลกรัม เคลื่อนที่นะคะ ออก จากลำกล้องปืนนะคะ ใช้เวลา 5 วินาที เปลี่ยน ความเร็วนะคะจาก 1 เมตรต่อวินาทีเป็น 250 เมตรต่อวินาที ให้นักเรียนหาจงหา อัตราการ เปลี่ยนแปลง โมเมนตัม มาดูตัวแปรก่อนนะคะว่าให้อะไรมาบ้าง 0.02 นี่ก็คือตัวแปรมวล m ใช้เวลาเคลื่อนที่ 5 วิ อันนี้ก็คือตัวแปร t นั่นเอง เปลี่ยนจากความเร็ว 1 เมตร อันนี้ก็คือ u เป็น 250 เมตร ก็คือ v ให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม อันนักเรียนดู อัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมก็คือต้องการหาเดลต้า p ส่วนด้วย t นั่นเอง ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่าเดลต้า p ของเราก็คือมาจาก mv ลบด้วย mu นะคะ หารด้วย t แทนค่าเลยนะคะ m ก็คือ 0.02 คูณด้วยความเร็วปลาย 250 ลบด้วย m 0.02 คูณด้วยความเร็วต้น 1 ทั้งหมดนี้หารด้วยเวลาก็คือ 5 วินาที ก็คูณกันนะคะ ได้พจน์แรกได้ 5 นะคะ ข้างหลังได้ 0.02 ทั้งหมดนี้นะคะ หารด้วย 5 ก็ได้ 4.98 นะคะ หารด้วย 5 ก็หารออกมานะคะ ก็จะได้ว่า 5 หาร 40 4.95 ได้ 0 5 9 45 นะคะ ประมาณ 0.9 แล้วก็ 6 นะคะ เพราะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะคะเดลต้า P ส่วนด้วย T เนี่ยก็มีค่าประมาณ 1 นะคะ หน่วยกิโลกรัมเมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะคะ เนื่องจากมันหารเวลาซ้ำขึ้นไป ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ วัตถุมวล 5 กิโลกรัมนะคะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 6 เมตรต่อวินาที จงหาโมเมนตัม โจทย์ก็ให้ 5 กิโลก็คือตัวแปร m ความเร็วก็คือ v เนาะ นักเรียนก็ใช้สูตร p เท่ากับ m คูณ v m ก็คือ 5 กิโล v ก็คือ 6 นะคะ คำตอบก็คือ 30 กิโลกรัมเมตรต่อวินาที ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 3 จงหาการดลในการเตะฟุตบอล ด้วยแรง ขนาด 100 นิวตัน ในเวลา 0.5 วินาที เขาให้หาการดลนะคะ ซึ่งการดลอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะว่าเขาหาได้2แบบนะคะ ใช้ mv ลบ mu หรือใช้ F คูณ t ก็ได้ ซึ่งในข้อนี้โจทย์ให้อะไรมา โจทย์บอกว่าเตะด้วยแรงขนาด 100 นิวตันก็คือให้ F ในเวลา 0.5 วินาทีก็คือตัวแปร t เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถหาการดลหรือ เดลต้า P เนี่ยได้จากเอา F คูณ t ได้เลย แทนค่าแรงด้วย F 100 คูณด้วย t ก็คือ 0.5 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 50 นิวตันวินาที สรุปนะคะในการหา การดลนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าครูขอใช้ตัวย่อเนาะกปป.ก็คือการเปลี่ยนแปลง โมเมนตัมนะคะ สามารถคิดได้2รูปแบบก็คือ เดลต้า P เท่ากับ F คูณ T กับ เดลต้า P นะคะ เท่ากับ mv ลบ mu 2แบบด้วยกัน ถ้าเราจะหา อัตราการเปลี่ยนแปลง โมเมนตัม ก็แค่เอาเดลต้า P ตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วยเวลา โอเคนะคะ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ผลักลูกบอล มวล 0.2 กิโลกรัม กระแทกกำแพง ด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาทีเนาะ ปรากฏว่า ต่อมานะคะ พอลูกบอลนะคะจะ กระเด้งกลับ ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ตรงข้าม ด้วยความเร็ว เท่าเดิม จงหา การเปลี่ยนแปลง โมเมนตัม เราก็จะเห็นว่าอันนี้คือกำแพงเนาะ ตอนแรกเขาวิ่งด้วยความเร็วต้น u เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที และพอตอนหลังก็เด้งกลับมาด้วยความเร็วเท่าเดิม แต่ทิศทางตรงกันข้ามด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ถ้ามีการกลับทิศกันแบบนี้นะคะ ในการหาการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะคะ เคล็ดลับก็คือให้นักเรียนจับ mv บวกด้วย mu ได้เลยนะคะ โดยแทนค่าเลยค่ะ m ก็คือ 0.2 คูณ v ก็คือ 10 ถูกไหมคะ บวกด้วย 0.2 คูณ u ก็คือ 10 เท่าเดิม ก็จะได้2บวกด้วย2นะเท่ากับ 4 กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนั่นเอง มาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ วัตถุมวล 2 กิโลกรัมกำลังเคลื่อนที่ ด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที เมื่อได้รับแรงกระทำความเร็ว เปลี่ยนเป็น 10 เมตรต่อวินาที ในทิศเดิม จงหาการดล ในข้อนี้เขาให้หาการดลใช่ไหมคะ การดลหรือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเหมือนกันเนาะ ก็คือใช้ mv ลบด้วย mu ไม่มีการกลับทิศแปลว่านักเรียนก็แทนค่าเลยค่ะ m ก็คือ2เนาะ คูณ v ก็คือ10นะคะ ลบด้วย mu ก็คือ2 m คือ2 u คือ5ก็ได้20นะคะ ลบด้วย10ตอบ10กิโลกรัมเมตรต่อวินาที ถ้าไม่มีการกลับทิศค่ะลูก ทิศทางเดิม ก็ใช้ mv ลบ mu ปกตินะคะเมื่อเข้าใจดีแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ